เขาก็แบบสัญญานะ สัญญานะ สัญญากันนะ ถ้า ถ้าอย่างงั้นน่ะขอให้มีอันเป็นไปนะ ฟางก็ตกใจ อ้าว มาแช่งเราได้ไงวะ
ฮะ
เราก็พูดอย่างงี้ ใช่เปล่า บอกมาแช่งเหรอ บอกไม่ใช่ ขอให้เขาอะมีอันเป็นไปนะ ถ้าฟ้าไม่รับโทรศัพท์อะ วันนั้นน่ะเขาก็โทรมา โทรมา สามทุ่ม จริง ๆ เลยตามนัดเลย สามทุ่ม โทรมา ๆ ๆ ฟางก็ไม่รับ ฟางก็ช่วยแม่ขายของอะ โทรศัพท์ก็ไม่ได้พก
อา
จนวันรุ่งขึ้นน่ะ พี่สาวเขามากับ กับแม่กับพ่อเขามาที่บ้าน เขาก็ เขาก็มากัน แล้วเขาก็มาพูดว่า "เออ พี่เขาเสียแล้วนะ"
โอ้
มาพูดแบบ เข้าใจความรู้สึกตอนนั้นว่า สตัน นิ่งไปเลย แบบโลกหยุดหมุนคืออะไรอะ
สวัสดีแก๊งสัมภเวสีทุกคนครับ ตอนนี้ผมได้เปิด pre-order เสื้อรุ่นแรกแล้วนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องเนาะ ก็สามารถสนับสนุนช่องผ่านเสื้อตัวนี้ได้ ตัวที่ลายเสื้อเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ตามนี้นะครับ แต่ว่าในโลโก้ก็จะมี drawing ลายหลอนๆอยู่ในโลโก้ด้วย ไม่ใช่แค่โลโก้แล้วแบบเป็นสีแดงปกตินะ ข้างในถ้ามองดีๆก็จะมีแบบการวาดหลอนๆใส่ลงไปด้วย รวมถึงลายด้านหลังครับ คนที่มาลงชื่อใน Discord ที่ลงชื่อรุ่นที่หนึ่งเนี่ย ก็จะมีรายชื่ออยู่บนหลังเสื้อด้วย เพื่อที่ผมอยากจะให้ทุกคนที่มีส่วนร่วมในการให้ช่องนี้เนี่ยขึ้น หนึ่งแสน Subscribe ผมจะใส่รายชื่อทุกคนที่ลงชื่อใน Discord นะครับ ถ้าทุกคนสนใจที่จะลงชื่อก็สามารถมาลงชื่อได้ที่ Channel ลงชื่อรุ่นที่หนึ่ง แล้วก็มาพิมพ์ชื่อลงได้เลย แล้วผมก็จะอัปเดตตลอดว่าอ่ะตอนนี้ลงชื่อถึงคนนี้คนนี้แล้วนะ แต่ว่าผมไม่ได้บังคับว่าคนที่ลงชื่อจะต้องซื้อเสื้อนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้อง pre-order เสื้อผมก็ได้ ผมแค่อยากจะให้เสื้อรุ่นที่หนึ่งเนี่ยผมจะทำครั้งเดียว และอยากให้มันเป็นครั้งเดียวที่ทุกคนนะมีส่วนร่วมกันทั้งหมดในการทำให้ช่องมันถึง หนึ่งแสน Subscribe ครับ ก็ถ้าใครสนใจที่จะ pre-order เสื้อก็สามารถทักเพจสัมภเวศิลป์มาได้เลย หรือว่าทักแชทใน Discord ผมมาก็ได้นะครับ
คนหนึ่ง อันนี้ไม่เคยเล่าที่ไหนเลยอะ เพราะว่ามันก็สะเทือนใจหน่อย มันเป็นเรื่องแบบช่วงตอนนั้นฟางอายุประมาณ สิบหก ก็เนี่ยแหละ
ครับ
เรื่องคล้าย ๆ นี้แหละ ก็มีคนหนึ่งที่แบบเขาก็เป็นทหาร เป็นทหารอากาศนะ ที่แบบก็ชอบเราอะ เขาก็มาที่ร้านมากินก๋วยเตี๋ยว แล้วเราเห็น เห็นเราแล้วก็ชอบ อะไรงี้ ใช่ไหม ก็จะแบบโทรคุยกันเป็นลักษณะแบบโทรคุย
อา
อะไรแบบเนี้ย ช่วงนั้นก็แบบก็ยังเด็กอะเนาะ ก็โทรคุยเราก็ยังเด็ก แต่ ข แต่เขาก็อายุมากกว่า เขาอายุ ยี่สิบเอ็ด ฟางอายุ สิบหก อืม
อืม
ก็คนเนี้ยคือแบบชอบคุยกับฟางมาก แล้วก็เป็นคน เป็นคนที่ดีด้วยนะ แล้วก็ แต่ฟางอะไม่ค่อยคุยกับเขา เพราะว่านิสัยส่วนตัวเราอะ เราไม่ค่อยคุยกับใครเลย เรา เราชอบแบบโลกส่วนตัวสูงอะ ชอบไม่ค่อยตอบใคร
อือ ๆ
ไม่ค่อยคุยกับ สมัยโทรก็คือไม่ค่อยรับโทรศัพท์ใคร อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ มันเป็นอย่างงี้มาตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วคราวเนี้ยวันนั้นน่ะเขาก็มาบอกว่า เขาอยากคุยกับฟางทุกวัน เขามาที่ร้านเลย มากับเพื่อน แล้วก็แบบมา
อืม
มาแบบมาสวัสดีพ่อกับแม่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือ น สถานะตอนนั้นก็คือเป็นแบบ เป็นเหมือนแค่คนคุยเฉย ๆ นั่นแหละแต่เขาก็มีใจให้เรา
อืม
อย่างเงี้ย เขาก็แบบมาขอร้อง เราก็นั่งมัดถุงน้ำส้มอยู่ มัดถุงน้ำส้มช่วยแม่อยู่ ใช่เปล่า ในร้านเขาก็เดินเข้ามาแบบขอร้องล่ะ
อืม
ปกติเขาจะเป็นคนขี้อายไม่กล้าเข้ามาคุยเลย ไม่กล้าเข้ามาแบบ
อืม
เออ ไม่กล้าเข้ามาแบบในร้าน แบบผ่านพ่อกับแม่มาให้เห็นว่า เออ นั่งคุยกัน อย่างเงี้ย ก็อยู่ดี ๆ วันนั้นเขาก็มาพูดด้วยท่าทางที่แบบขอร้องอ้อนวอนมากอะว่าแบบ "รับโทรศัพท์หน่อยได้ไหม อยากคุยด้วย ขอคุยด้วยหน่อย" อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยรับโทรศัพท์วันหนึ่งก็ได้เนี่ย สามทุ่ม แป๊บหนึ่งก็ได้ แต่ว่าอยากคุยด้วยทุกวัน อยากได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ย
เออ ๆ
เรา ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก เราก็ เออ ๆ ก็ได้ ๆ เขาก็แบบสัญญานะ สัญญานะ สัญญากันนะ ก็
อา
เออ ๆ ถ้า ถ้าอย่างงั้นน่ะขอให้มีอันเป็นไปนะ ฟางก็ตกใจ อ้าว มาแช่งเราได้ไงวะ
ฮะ
เราก็พูดอย่างงี้ ใช่เปล่า บอกมาแช่งเหรอ บอกไม่ใช่ ขอให้เขาอะมีอันเป็นไปนะ ถ้าฟ้าไม่รับโทรศัพท์อะ
โอ้ เหี้ย
เราก็ โอเค ๆ ได้ ๆ เราก็แบบ เออ ๆ ได้ ๆ แล้วเขาก็แบบ
อา
ไม่เคยเห็นท่าทีเขาแบบเนี้ยว่าแบบขอร้องอ้อนวอนแบบสุด ๆ อะ จริงนะ ขอร้องจริง ๆ นะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้เขาก็โอเครับปากแล้วเขาก็ไป แล้วฟางก็ไม่ได้คิดอะไรอะ ด้วยความที่เราเด็กอะ
ก็ตอบรับไปงั้นน่ะ
เรา เออ แล้วเราเป็นคนแบบ
เออๆ
ค่อนข้างจะ Indy โลกส่วนตัวสูงแบบติสต์ ๆ หน่อยอะ โลกส่วนตัวของตัวเองอะ
อืม
วันนั้นน่ะเขาก็โทรมา โทรมา สามทุ่ม จริง ๆ เลยตามนัดเลย สามทุ่ม โทรมา ๆ ๆ ฟางก็ไม่รับ ฟางก็ช่วยแม่ขายของอะ โทรศัพท์ก็ไม่ได้พก
อา
จนถึง ห้าทุ่ม เขาโทรมาถึง ห้าทุ่ม แล้วก็ไม่ได้โทรมา ฟางก็ เออ เดินมา อุ๊ย เขาโทรมานี่หว่า แต่ก็ไม่ได้โทรกลับอะไรนะ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ใส่ใจ
อืม
ก็ทำนู่นทำนี่ต่อ อะไรอย่างเงี้ย ทำนู่นทำนี่ จนวันรุ่งขึ้นน่ะ พี่สาวเขามากับ กับแม่กับพ่อเขามาที่บ้าน
เออ
ยังไม่เปิดร้านเลยตอนนั้นน่ะ เพราะว่าร้านฟางจะ ข เริ่มขายตอน สี่โมงเย็น ถึง ตีสอง ใช่เปล่า วันนั้นน่ะมาตอน บ่ายสอง ซึ่งฟางอะนั่ง นั่งเล่นคอมอยู่ที่บ้าน
ครับ
นั่งอยู่หน้าคอม แล้วประตูบ้านอะก็ยังปิดอยู่แบบ ปิดอยู่แบบ แต่ว่าแง้มแค่นิดเดียวอะ เขาก็ เขาก็มากัน แล้วเขาก็มาพูดว่า "เออ พี่เขาเสียแล้วนะ"
โอ้
มาพูดแบบ เข้าใจความรู้สึกตอนนั้นว่า สตัน นิ่งไปเลย แบบโลกหยุดหมุนคืออะไรอะ คือมันเกิดขึ้นเร็วมากอะ มันไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริง ๆ อะ ตัวชาไปหมดเลยแบบแขนชา แล้วก็มันพูดอะไรไม่ออก มันลึก ๆ มัน มัน มันรู้สึกผิดอยู่ข้างในอะ แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบ แล้วเขาเป็นอะไร อะไรอย่างงี้ ใช่เปล่า มันพูด มันอ้าปากพูดไม่ออก มันแค่จะถามก็ไม่รู้จะถามยังไงแล้วอะ เขาก็บอกว่า "เออ พี่เขาเมื่อคืนนี้ตอน ห้าทุ่ม เขารถคว่ำ เขา แต่เห็น เห็นในโทรศัพท์อะเขาโทรหาหนูเยอะ
อา
เขาก็เลยแบบ เขาก็เลยมาบอก ว่าแบบ เออ แล้วมีเรื่องอะไรไหม ได้คุยอะไรกันไหม อะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านั้นน่ะ เราก็แบบพูดได้แค่ว่า เออ ตอนเย็นเขาแค่มาหาที่ร้านเฉย ๆ ว่าแบบ เออ แต่ แต่ แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกัน
อืม
เขาไปกับเพื่อนหลายคนเลยนะ แต่ว่าเขาเสียชีวิตคนเดียว หลังจากนั้นมันเป็น
อะฮะ
มัน มันติดอยู่ในใจตลอดเลยอะ แล้วพ่อกับแม่เขาอะ พอ เขาน่ารักมากพ่อกับแม่อะ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยคุยกันเลยนะ แต่เขาน่ารักมาก
อืม
เขาก็มาเล่าให้ฟังตลอดเลยว่า พี่เขาอะพูดถึงหนูแบบดีมากเลยนะ เขาชมหนูตลอดเลย เขา เขามองว่าหนูอะช่วยแม่ขายของน่ารัก อะไรอย่างเงี้ย เขาอะคิดอยู่ว่า
อา
เออ อยากจะมาหา อยากจะมาดูแบบน่ารักอะไร ทำไมแบบถึง ทำไมลูกชายเขาถึงได้ชมคนนี้บ่อยจัง อะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
ซึ่งแบบเราก็ยิ่งรู้สึกผิดไปกันใหญ่เลยอะ แล้ว แล้วมันก็รู้สึกผิดไปตลอด
เออ
หลังจากนั้นคือฟางแบบใครจะสัญญาหรือจะอะไรกับฟาง ฟางไม่เคยแบบ มันติดอยู่ในใจตลอดเลยอะ ไม่กล้าที่จะแบบอะไรเลย
อะฮะ
เพราะว่ามันเหมือนแบบดวงมันไอ้นี่ด้วยอะ แล้วไม่ใช่แค่คนเดียวนะ
ฮะ
ก่อนหน้านี้ก็มี
มีอีกเหรอ?
มีคนหนึ่ง
เรื่องคำพูดเนี่ยนะ
ใช่ แล้วก็เสียชีวิตจริง ๆ
อ้าว ยังไงพี่?
มัน มันเกิดขึ้นแบบติด ๆ กันเลย ตอนนั้นอายุ สิบห้า <chuckles> อันนี้ก็แบบว่า
เออ เออ ๆ
ก็ยัง ก็เด็กลงไปอีกอะ แต่ว่าคนนั้นน่ะเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนของน้องชาย น้องชายฟางก็คืออายุห่างกันแค่ปีเดียว
อา ครับ
เออ แล้วคราวนี้เหมือนก็คุย ก็คุยกันปกติยิ่งกว่าคนนี้อีก เพราะว่าตอนนั้นมันเด็กกว่าไง ก็คุยกันธรรมดา
อืม
แต่ แต่ แต่เขาก็เป็นคนที่แบบเป็นผู้ชายที่เป็นคนดี เป็นเด็กดี อะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างจริงจัง ไม่ใช่เหมือนเด็กทั่วไปที่แบบ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เหมือนแบบอยู่ดี ๆ ก็ ก็มาพูดอะไรแบบนั้นแหละว่า ว่าให้ฟางอะคุยกับเขาคนเดียวได้ไหม อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งตอนนั้นเราก็
อะฮะ
เราเด็ก เราเป็นเด็กเราไม่เข้าใจหรอกไอ้คำว่าคุยคนเดียวได้ไหมคืออะไร
อืม
เออ แล้วก็พูดเรื่องสัญญากันอีกเนี่ย แล้วฟางก็แบบ เออ ก็ไม่ได้คิดอะไรอะ
เออ ๆ ๆ
เออ แล้วช่วงวัยรุ่นน่ะ คนโทรมาก็เยอะแยะ ใช่เปล่า
อืม
เราก็ไม่ได้คิดอะไร ไอ้คำว่าคุยคนเดียว คุยในฐานะเพื่อน ฐานะอะไร คือเราก็ไม่เข้าใจอะ
แล้วเขาก็บอกเหรอพี่ว่า
นั่นแหละ
เรื่องแบบไม่รับโทรศัพท์ หรืออะไร เขาเสียเหรอ?
อืม จริง ๆ อะ วัน วันถัดไปอะนัดเจอกันด้วย หมายถึงว่าก็เจอ นัดเจอกันน่ะ ก็แบบไปเที่ยวขี่รถเล่น ไปกับน้องนี่แหละ ไปกับน้องชายด้วย แล้วก็กลุ่ม ก็เป็นเหมือนแก๊งกลุ่มเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ย เออก็คุยกันเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนู้นกันไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ตอนกลางวัน อะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าวันนั้นน่ะฟางตื่นมาไวมากเลยนะ แต่งตัวแล้วก็รอ จำได้เลยว่ารอแล้วแบบหิวอะ ก็เลยต้มมาม่ากินก่อน ระหว่างต้มมาม่ากินน่ะ
อา
น้องชายฟางอะโทรมาบอก "ฟาง
อืม
ฟาง ฟาง รู้เรื่อง รู้เรื่องไอ้นี่ยัง รู้เรื่องแบบ" เขาก็พูดชื่อมานะ บอก "อะไรอะมีอะไร?"
อา
บอก "มันรถล้ม" เราก็เข้าใจว่า อ้าว รถล้มอีกแล้ว เด็กวัยรุ่นน่ะ เด็กอายุแบบ สิบสี่สิบห้า
เออ ๆ ๆ
รถล้มมันก็เรื่องปกติเปล่า อ๋อ เออ ๆ แล้วเป็นไงบ้างอะ ม ไม่มาแล้วเหรอ น้องฟางก็บอก "ตาย" นั่นแหละ มันก็เลยแบบ มันก็เลยกลายเป็นคนที่เหมือนแบบอืม
โอ้ เวลาใครจะพูดอะไรสักอย่าง ฟาง พี่ฟางก็จะเบรกว่าแบบ
ก็จะเบรก
อะฮะ ถ้า ถ้า ถ้ายูยัง ยังไม่ชัวร์ อย่า อย่าพูด
อืม อืมใช่
อาๆ พี่ฟางก็จะให้น้ำหนักเรื่องคำพูด
ไม่ไม่ ถูกก็ค่อนข้างจะกลัว
มากหน่อยใช่ไหมเวลาจะพูดอะไร
ใช่ เพราะว่า
เออ ๆ ๆ
เหตุ สอง เหตุการณ์นี้แบบก็ห่างกันไม่ ไม่นานมากอะ ติด ๆ กันเลยอะ ช่วงแบบช่วงปีสองปีอะ
ดูเหตุการณ์จะเกิดช่วงในอายุ สิบสี่ สิบห้า สิบหก หมดเลยนะพี่
ใช่ แล้วตอนนั้นน่ะ ย่าฟางอะเคยพูดไว้ด้วยว่า อยากให้ฟางอะเป็นเหมือนเป็นร่างทรงแบบต่อเขา อะไรอย่างเงี้ย
อา
อืม แล้วเหมือน แล้วเหมือนแบบย่า พ่อยังพูดเลยว่า "ฟางดวงมันเหมือนแบบ ดวงมันแข็งเกินไป" อะไรอย่างเงี้ย เหมือนไอ้ อะไรหรือเปล่าอะ
เออๆ
ตอนนั้นน่ะ
โอ้
ก็เลย ก็เลยบอกกับย่า บอกกับย่า บอกกับทุกคนว่า "ไม่ หนู หนูไม่นี่ หนูไม่สามารถที่จะมาแบกรับอะไรได้" อะไรอย่างเงี้ย
เออ แค่เจอเรื่องพวกนี้ยังแบบ
เออ ใช่ อืม ไม่สามารถ
เออใจยังแบบ
ใช่ แล้วหลังจากนั้นก็ ก็กลัวนะ แต่ แต่ก็ดีขึ้น พ่อยังแซวเลยว่า
อืม
"สงสัยอนาคตต้องไปบวชชีตลอดแล้วมั้ง" อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เออ ๆ
ก็บอกว่า อืม หนูมิ ไม่อะ หนูมีทางของหนูเอง อะไรอย่างเงี้ย
เออเฮ้ยน่ากลัว
มันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบ อันนี้ไม่เคยเล่าเลยอะ
โอ้โฮ แต่ละเรื่องเดือดมากพี่